สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะหยิบเกมนี้นะคะที่ชื่อว่า Fold It นะคะ หรือมีชื่อภาษาไทยว่าพับเพียบนะคะ มาเล่นให้ดูกันค่ะ เกมนี้เป็นเกมแนว speed game เป็นแนวความเร็วอ่ะหลายคนเคยอาจจะเล่นเกมความเร็วมาแล้ว แต่ว่าแบบตัวนี้มันมีอุปกรณ์แบบตัวเนี้ยซึ่งเป็นผ้า แบบเป็นผ้าที่เราจะต้องแบบแข่งกันพับเพื่อให้ได้แบบความไวให้ได้ตามโจทย์ ซึ่งแบบผ้ามันจะมีเมนูต่างๆ ซึ่งแบบหน้าหลังเป็นเมนูเดียวกันด้วยนะอ่าแบบหลายคนเห็นอุปกรณ์อาจจะงงนิดนึงว่าแบบเฮ้ย มันจะแบบเป็นเกมได้ยังไงอ่ะแล้วจะแบบมันจะแข่ง speed game ได้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันคอนเซปต์เกมในเกมนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการ์ดเมนูอาหาร ซึ่งแบบโหเป็นออเดอร์ลูกค้าที่เขาต้องสั่งมา เราเนี่ยก็ต้องพับผ้าเนี่ยให้ได้ตามเมนู ซึ่งเขาอาจจะสั่ง สอง จาน สาม จานหรือ สี่ จานก็ตามนะคะ เราก็ต้องพับเพื่อให้เห็นออเดอร์เมนูแค่สองอย่าง สาม อย่างหรือ สี่ อย่างเท่านั้นเองอ่ะอย่างอื่นเนี่ยคือต้องพับให้แบบหายกริบให้หมดเลยไม่ให้ไม่มองเห็นนั่นเองนะคะ ตัวเกมค่ะเล่นได้ หนึ่งถึงห้า คน เกมนี้เป็นเกม solitaire ที่สามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ แนะนำตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ใช้เวลาเล่นประมาณ สิบห้า นาทีนั่นเอง ดีไซเนอร์คนนี้นะคะ ชื่อว่าโยฮันกอฟนะคะ จริงๆต้องบอกว่า Fold It เนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จของดีไซเนอร์คนนี้เลยทีเดียว เขามีเกมหลังจากที่ Fold It ออกมา มีเกมที่ออกมาต่อเนื่องนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์เดียวกัน มีทั้งแบบ Magic Fold นะคะ แล้วก็ Battle Fold ซึ่งก็จะใช้หลักการของ Fold It เนี่ยแหละในการที่จะพับผ้าให้ได้ตามรูปของโจทย์นะแต่ว่าใน Magic Fold หรือ Battle Fold มันก็จะมีกติกาอย่างอื่นที่เพิ่มเข้ามา แต่ว่าใช้ระบบการพับเพื่อให้เห็นรูปภาพตามนี้นะคะง่ายก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเกมนี้อุปกรณ์เนี่ยมันจะเล่นยังไงอ้าวแอบบอกก่อนที่เมื่อกี้บอกคือเพราะเกมนี้เห็นว่ามีเวอร์ชันภาษาไทยใช่ไหมคะแน่นอนค่ะตัวนี้เป็นเกมที่มีตัวเป็นตัวแปลของ Lanlalen นะคะจริงต้องบอกว่าในเกมซีรีส์ของเอ่อซีรีส์เกมแปลของ Lanlalen เนี่ยหรือที่เรียกว่า Lanlalen Legacy เนี่ยตัวนี้เป็นเกมแปลตัวที่ ยี่สิบแปด แล้วนะอ่าสำหรับใครเนี่ยสงสัยว่าอุ้ยเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดโหออกมาถึง ยี่สิบเจ็ด ตัวแล้วเหรอเกมนี้เป็นเกมที่ ยี่สิบแปด หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด เกมเนี่ยมีอะไรกันบ้างไปตามดูกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสำหรับตัวนี้ Fold It กติกาการเล่นจะเป็นยังไงกัน อุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะก็จะมีผ้านี้นะคะ ซึ่งจะมีเมนูอาหารต่างๆ ที่เดี๋ยวลูกค้าเราเนี่ยจะสั่งเข้ามานะคะ อย่างเช่นมีบาร์บีคิวมีสเต็กมีแพนเค้กแล้วก็มีแซนด์วิชนะคะ ซึ่งหน้าหลังเนี่ยของผ้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลย อันนี้ก็บาร์บีคิวสเต็กวาฟเฟิลแพนเค้กแล้วก็แซนด์วิชใช่ไหมซึ่งหน้าหลังอะค่ะมันจะแบบตรงข้ามกันเลยนะ ตรงนี้พิซซ่าข้างหลังก็พิซซ่าเช่นกันนะคะ ตรงนี้ในกล่องมาจะมีมาให้ทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ จะมีโทเค็นตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นโทเค็น Fold It มันจะเป็นโทเค็นทรงครึ่งวงกลมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะวางบนโต๊ะในเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวใครทำออเดอร์เร็วนะ ก็ต้องหยิบเจ้าตัวโทเค็น Fold It นี่แหละ ตัวนี้ก็จะแทนคะแนนในเกมนะคะ ตัวที่เป็นดาว ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้คนละ สาม คะแนนนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นการ์ดออเดอร์นะคะ การ์ดออเดอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบ การ์ดสีเขียวเนี่ยจะเป็นการ์ดแบบ basic นะ เปิดมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์แบบ basic นะคะ ส่วนถ้าเป็นสีส้มเนี่ยก็จะแบบ advance ขึ้นมาหน่อยนะ เมนูก็จะค่อนข้างยากขึ้นนะคะ วิธีการพับเนี่ยก็จะยากขึ้น เริ่มต้นค่ะ แต่ละคนจะได้ดาวคนละสามดวงนะคะ ซึ่งดาวในเกมนี้แทนคะแนนของเรา ถ้าเราดาวหมดนะคะ เราก็จะแพ้ออกจากเกมนะคะ ส่วนเจ้าตัวโทเค็น Fold It ค่ะ จะใช้ตามจำนวนผู้เล่นนะคะลบหนึ่งอ่าสมมติถ้าในเกมที่เราเล่นสามคน เราก็จะใช้เขาเนี่ยแค่สองอันเท่านั้นเองนะคะ สมมติเราเล่นสามคนนะคะ อันนี้ก็จะวางไว้นะคะ ตรงริมๆที่เหลือไม่ได้ใช้ก็เก็บเข้ากล่องไปเลยนะคะ แล้วในเกมค่ะ เกมนี้เราเป็นเกมแข่งกันเล่น เป็นเกม speed game ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องพับผ้านะคะ ตามเมนูตามออเดอร์ที่ออกมาพร้อมกันนะคะ อย่างเช่นตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นเมนูแบบ basic นะคะ สีส้มเนี่ยจะเป็นเมนูที่ค่อนข้าง advance แล้วก็ยากหน่อยนะคะ ซึ่งใครก็ตามที่พับได้ก่อนเนี่ยก็จะหยิบตัวโทเค็นตัว Fold It ไปนะใครที่เสร็จเป็นคนสุดท้ายนะก็ต้องเสียดาวหนึ่งดวงอ่ะสมมติขอขยับแบบนี้นะคะ เรามาลองดูกันสมมติว่าหญิงเป็นคนที่เริ่มก่อนนะคะ เป็นคนเราจะสลับกันจั่วการ์ดซึ่งเราจะเลือกเมนูง่ายหรือเมนูยากก็ได้ สมมติเมนูแรกหญิงขอเลือกเป็นปิ้งเมนูนี้อ่านะคะนั่นคือบาร์บีคิวนะคะ กับเห็ดอ่าพอเปิดปุ๊บนะคะทุกคนเนี่ยก็ต้องแย่งกันแข่งกันทำพับผ้าเนี่ยพร้อมๆกันเลย ซึ่งสมมุติว่าอ่ะหญิงก็ต้องหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนอ่ะบาร์บีคิวอยู่ที่นี่ เห็ดอยู่ที่นี่ใช่ไหมเอ๊ะเราจะพับยังไงดีอ่ะสมมติหญิงพับ หลักการพับในเกมนี้คือเราต้องพับพับครึ่งๆอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องพับตามแนวสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมที่มันตีเอาไว้เลยอ่าอย่างเช่นสมมติหญิงพับพึบอย่างนี้อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าวตอนนี้สองเมนูนี้มาอยู่ติดกันแล้วแต่ เขาบอกว่าเขาต้องการแค่สองเมนูนี่นะที่เหลือเนี่ยไม่ต้องการเลยนะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องพับเขาซ่อนเขาให้หมดเลยให้มันเหลือเพียงแค่สองอัน เย้ที่อย่างเงี้ยถ้าหญิงทำได้สำเร็จอะค่ะหญิงก็จะหยิบตัวโทเค็น Fold It มาอ่าซึ่งสมมุติคนที่สองหยิบทำเสร็จก็จะหยิบไปฉะนั้นคนสุดท้ายเนี่ยที่หยิบไม่ทันใช่ไหมก็ต้องเสียดาวหนึ่งดวงอ่ะอย่างที่บอกคือใครครบเสียดาวครบสามดวงก่อนก็จะแพ้ไปนะนะคะอันนี้คือกติกาการเล่นง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูแบบการ์ดแบบ basic กันอีกสักใบหนึ่งอย่างเช่นใบนี้ปิ้งอ้าวอันนี้อะไรอ่าอันนี้มีซูชิสเต็กแพนเค้กแล้วก็สลัดใช่ไหมซึ่งสมมุติถ้าเราทำใบนี้เหรออ่าซูชิตรงนี้ แพนเค้กอยู่ไหน แพนเค้กอุ้ยแพนเค้กสเต็กแล้วก็สลัดอ๋ออยู่สองอยู่สี่อันมุมเลยอย่างก็ปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วก็พับ นะคะบางเมนูเนี่ยก็จะเป็นสี่อันบางเมนูสองอันมันจะมีบางเมนูที่มีสามอันก็มีนะมาดูตัวอย่างของการ์ดที่เป็นแบบ advance กันบ้างอย่างเช่นปิ้งนะคะตรงนี้อ่าอันนี้มันบอกว่ามีสลัดใช่ไหมคะ เห็ดอยู่นี่ พิซซ่า พิซซ่าแล้วก็น่องไก่พิซซ่าแล้วก็น่องไก่อ่าสี่อันนี้นั่นเองอืม ทีนี้จะพับมันยังไงอ่า อันนี้อิงก็จะพับแบบนี้ปุ๊บไปข้างหลัง ชึบอันนี้ไปข้างหลังอ่าเพราะนั้นตอนนี้พิซซ่ากับน้องพิซซ่ากับเห็ดจะอยู่ข้างหลังเลยใช่ปะแล้วหญิงก็พับตรงนี้กลับมา ชึบ อ่าแล้วก็ตอนนี้ได้สี่อันที่ต้องการละอันนี้ก็ซ่อนอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ advance หรืออย่างเช่น ถ้าเป็นอันนี้ มีพิซซ่าสเต็กบาร์บีคิว พิซซ่า สเต็กหรือบาร์บีคิว โอ้ เราจะเอาอันนี้มาติดตรงนี้ได้ไงนะอ่าสมมติเราก็ลองอย่างนี้ดูสิ ชึบ อ่าพิซซ่ามานี่ละ ชึบ พิซซ่ามานี่ละ ชึบ อ่าพิซซ่าอยู่นี่แล้วนะ แล้วหันหลัง อ่าตอนนี้อยู่นี่ เราก็หันพิซซ่ากลับมา อ่า เจอแล้วทั้งสามเมนู อ่ะเดี๋ยวมาลองกันอีกสักใบ อันสุดท้ายสเต็กกับพิซซ่าค่ะ สเต็กกับพิซซ่า โอ้โห อยู่ไกลกันมากเลย ชึบ อ่า เราก็ต้องเอาเขา มาสิ มาอยู่ใกล้ๆกัน สเต็ก พิซซ่า อ้าว แย่แล้ว พับไม่ได้ ทีนี้มันไม่ครึ่ง อืม ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องลองพับอย่างนี้ก่อน อ่า ให้สเต็กมาอยู่ตรงนี้ก่อน ชึบ ไม่ได้ ไม่ได้ หญิงต้องเอาอย่างนี้ หญิงเอาสเต็กพับไปตรงนี้ พับไปตรงนี้นะ ตอนนี้สเต็กอยู่ข้างใต้สลัดแล้วใช่ปะ หญิงก็พับแบบนี้ หญิงก็พับแบบนี้ อ่ะ พิซซ่าอยู่นี่แล้วนะ ฟึบ อ่ะ พิซซ่าอยู่ตรงนี้ หันกลับมา ฮ่า พิซซ่าเจอกับสเต็กแล้ว ชึบ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ ของการ์ดออเดอร์ที่เป็นแบบ advance นั่นเอง
พร้อม
อ่ะ พร้อมแล้ว อันนี้เราเล่นสองคน เรามี Fold-it แค่อันเดียวก็พอ แล้วก็อันนี้คนละสามแต้ม พี่เล็กเริ่มก่อนเลย
เริ่มเลย
พี่เปิดการ์ด
เปิดของยากอยู่แล้ว นี่ตัดตัดการ์ดด้วย
ตัดการ์ดทำไม
นี่
มองไม่เห็น
เริ่ม แค่หาก็ผิดละ
พิซซ่า สลัด
เราที่ไหนวะ
ไหนวะ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวดิ เสร็จแล้ว เสียดาว
อะไรวะ
เสียดาว
ได้ก่อนด้วย
ไม่เขาหยิบโฟอิดก่อน
อะไรเนี่ย
ตาหญิงใช่ปะ
ใครเห็นไหมว่าเขาโกงหรือเปล่า
หญิงเสร็จก่อนแน่นอน อ่ะ ตาเขาใช่ปะเขาเปิดเอ้ย
อืม
สีส้มอยู่แล้ว
ไม่เอาง่าย
เอาง่ายเหรอ
อืม
หนึ่ง สอง สาม
ที่กว่าจะหากว่าจะหาได้
ติ้ง โอเค
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมือไม่ไป มือไม่ไป นี่
เฮ้ยเกือบไป
อืม
เกือบไป
ด้วยความเร็ว แสง เมื่อกี้กะจะขยำขยำแล้ว
เวอร์ เวอร์อีกแล้ว เวอร์อีกแล้ว
มา เราชนะด้วยความยากไม่ได้ต้องเอาด้วยความเร็ว หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ เฮ้ย แย่แล้ว
ทำได้ไงสิ
นี่ไง เฮ้ย อะไรอ่ะ
เสียดาวไปเลย
อะไรวะ
เสียดาวไปเลย
อืมไม่ทันผิดด้วยเนี่ย ผิดข้างใช่ไหม
ผิดไม่ผิดเมนูไปเลยเหอะพี่เขาเอาปูปูกับแพนเค้กโอ้ยหยัง
อ่ะ
เขาดิเขาเขาเออตาเขาหยิบพี่เหลือกี่ดาวแล้วเนี่ย
เอาเหรอ ดาวเดียว
พี่เหลือดาวเดียวตานี้แหละ
อืม
Final round
วันนี้ขอทำ
ปิ้ง
ขอเป็นกรรมการดูได้ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันมีข้อ
เฮ้ยอีกอันอยู่ไหน
แป๊บหนึ่งน้องยีแป๊บหนึ่ง
อันอยู่ไหนอยู่นู่น
เฮ้ย เฮ้ยอยู่แล้ว
ที่ไหน
You know it.
อ่ะผิดเลยผิด ผิดโอ้ก็เดี๋ยวก่อนเราต้องใจเย็นๆ
Got to throw it.
ปิ้ง
Throw it.
เอ้ย
Do this. G G.
พี่เล็กโห
อืม
เอาอะไรกล้าจับเวลาวะเนี่ย
เดี๋ยว
ยิงสวัสดีเขาจะทำได้ไหมน่ะ
อืม
Two thousand years later.
Daddy ชนะแล้ว
อืมแล้วนั่งอย่างนี้
I know.
แล้วก็นี้ขึ้นมา ทำได้แล้ว หยิบทิป อะไรอ่ะ
โอ้
แค่นี้เองทำไม่ได้
No more.
เมื่อกี้เนี่ย
ส่งน้องยิงไปปราบพร้อม
พร้อมยัง
Hmm.
น้องยิงแบบไหน
นี่ไงแบบนี้
Easy one.
Easy ปิ้งอ้าวเปิดเลย
Hey, you. Barbecue. Barbecue. เฮ็ด
บาร์บีคิวกับอะไรเห็ด
หุย
หาเจอยัง
ไม่ได้ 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 ไม่ได้เข็ดมาแล้ว เจอแล้ว You never know. ดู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  Throw it. Throw it.
พี่เด็กนี้เป็นกองน้องยิงขี้กองน้องยิงไปหยิบโทเค็นอันอื่น
Throw it.
มีงี้ด้วย
น้องยิงไปหยิบโทเค็นอันอื่นนอกกล่อง
มีงี้ด้วย
ปิ้ง อันนี้เมนูของเราก็คือ
แอปเปิ้ลคืออันนี้ชาแอปเปิ้ล
วัฟเฟิล ไข่ดาวแล้วก็ปู
ไข่ดาวตัวนี้มันชอบมาบ่อย
มันชอบมาบ่อยด้วยหรอ
ปู
เฮ้ยง่ายๆ
จัดการ
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว กระโดด
<laughs> น้องอิงพับเรียบร้อยปะเนี่ยเรียบร้อยหรือเปล่า
นี่ ยังพับไม่เรียบร้อยเลย
น้องอิง น้องอิงพับไม่เรียบร้อยต้องกลับไปเรียนอนุบาลใหม่แล้ว พับเรียบร้อยหรือเปล่า
อะไร นี่หยิบก่อนแล้วค่อยมาพับตกแต่งด้วย
เกมไม่ง่ายเลยนะ คือจริงๆต้องบอกว่ามันแบบเหมือนตัวแบบ puzzle ที่แบบเราต้องพยายามแบบพับเพื่อแล้วก็พยายามจะมองภาพแล้วก็แบบพลิกภาพพับไปพับมาพลิกไปพลิกมาเพื่อจะแบบเอ้ยให้มันโชว์เมนูแบบตามที่การ์ดมันกำหนดอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอย่าง speed game ทั่วๆไปพอเราแบบพูดถึง speed game ที่แบบเฮ้ยหลายคนแบบแบบมักจะนึกถึงอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบอันดับต้นๆที่คนนึกถึงอาจจะเป็นแบบอย่างเช่น Speed Cup อย่างเงี้ยซึ่งแบบเปิดการ์ดมาแล้วก็เราก็เรียงถ้วยตามสีตามอันดับของการ์ดน่ะซึ่งอันนั้นก็คือจะแบบหาคนที่แบบไวที่สุดน่ะหรือว่าอย่างตัวที่เป็นเนี่ย Guesses Bridge อย่างเงี้ยซึ่งแบบเปิดการ์ดมาแล้วก็จะมีของห้าอย่างแล้วเราก็ต้องแยกสีแยกวัตถุว่าเอ้ยคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรแล้วก็แบบหยิบให้ไวหรืออีกตัวนึงก็จะเป็นอย่างเช่นแบบคาริกาลิอย่างเงี้ยซึ่งแบบเปิดการ์ดผลไม้ซึ่งคอนเซ็ปต์ก็ง่ายๆมากว่าแบบการ์ดผลไม้อันไหนเปิดไปเรื่อยๆจนถ้ามีของครบห้าอย่างเราก็แบบตีกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเออส่วนใหญ่เกม speed game มันจะแบบหาคนที่แบบไวที่สุดเร็วที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเกมมันจะแบบมันก็จะ twist นิดนึงตรงที่แบบเราคือได้โทเค็นดาวอยู่แล้วอะสามอันแล้วในเกมอะบางครั้งมันจะบางทีแม้แต่การ์ดการ์ดที่เป็นแบบการ์ดแบบ basic ง่ายๆคือเราก็จะพับแล้วแบบจริงๆเรารู้คำตอบอยู่แล้วว่ามันจะยังไงเราเห็นอยู่แล้วเราก็ในหัวเราคิดไปแล้วว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวแบบพับหนึ่งสองสามแบบสามทีก็เสร็จแล้วแต่ว่ามือเราอ่ะจะไวทันหรือเปล่าซึ่งสมมติถ้าเราเสร็จก่อนอย่างเงี้ยสมมติบางอันมันง่ายมากเราแบบปุ๊บเราเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หยิบตัวโทเค็นที่เป็น Fold it แต่ในเกมเนี้ยมันรอจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยสิซึ่งสมมติว่าใครก็ตามที่เสร็จเป็นคนสุดท้ายคุณก็คือแบบเสียแต้มหนึ่งอันเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสที่แบบคือทุกคนบางครั้งแบบคนที่ไวที่สุดอ่ะมันจะมีอยู่แล้วที่แบบเล่นไปสักพักจะมีหนึ่งคนแบบโอ้คนนี้ไวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบคนอื่นก็จริงๆแบบคนอื่นก็แบบเฮ้ยฉันก็แบบกำลังทำอยู่รอก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันแบบหญิงว่าการ twist กติกานิดนึงให้แบบคนบ๊วยอย่างเงี้ยเสียคะแนนหญิงว่าเออเป็นเป็นวิธีการที่แบบแบบที่แบบไม่ไม่จำกัดผู้เล่นไม่ไม่ eliminate ผู้เล่นระหว่างเกมจนเร็วเกินไปก็เป็นเป็นกติกาที่ twist นิดนึงที่หญิงทำให้รู้สึกว่าเออเกมอ่ะมันค่อนข้างดีที่แบบเวลาเราเล่นกับเด็กๆเนาะ การ์ดค่ะแน่นอนว่าพอ การ์ดสีเขียวเนี่ยที่มันเป็นแบบ basic อ่ะส่วนใหญ่เราจะเห็นเมนูได้ไม่ยากแล้วเราก็ส่วนใหญ่บางทีมันจะติดกันบางทีพับไม่กี่ครั้งก็แบบเจอเมนูแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะฝึกแบบแข่งความเร็วล้วนๆเลยอะว่ามือใครจะเป๊ะกว่าจะนิ่งกว่าพลิกเร็วกว่าอะไรเงี้ยแต่สีส้มอย่างเงี้ยมันจะบางอันมันจะเริ่มไม่ใช่แล้วบางอันมันจะต้องแบบมันจะใช้คอนเซปต์ของการ์ดเนี่ยของผ้าเนี่ยซึ่งมันคือเมนูหน้าหลังอะคือเหมือนกันเนี่ยอย่างตรงนี้พิซซ่าด้านหลังในตำแหน่งเดียวกันก็คือพิซซ่าอย่างตรงนี้คือแบบตรงกลางอันเนี้ยที่เป็นปูด้านหลังในตำแหน่งเดียวกันตรงเนี้ยก็คือปูซึ่งการที่มันมีหน้าหลังเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเป็นเป็นภาพสะท้อนกันอะทำให้บางทีมันพับพลิกไปพลิกมาตอนนี้ พิซซ่าซ่อนอยู่ข้างหลังแล้วพอเราตลบขึ้นมาเราก็จะเห็นพิซซ่ากลับขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งในการ์ดสีส้มอ่ะที่เป็นแบบ advance อ่ะจะใช้แบบจะจะต้องจินตนาการมากขึ้นว่าเอ้ยเราจะพับแบบไหนจะซ่อนมันยังไงให้เมนูอันนี้มันกลับมาให้ตรงกันอยู่ข้างๆกันเหมือนเดิมซึ่งแบบมันเหมือนมันเหมือนอย่างหญิงว่าหญิงว่ามันเหมือนคล้ายๆแบบเราแบบกำลังเล่น puzzle ซึ่งจริงๆก็คือแข่งกับตัวเองนี่แหละเล่นกับตัวเองเพียงแต่ว่าพอเล่นในเกมที่มันแบบด้วยกติกาที่เพิ่มเข้ามาว่าเล่นพร้อมกันหลายคนแล้วเราก็แข่งกันแบบใครหยิบทีหลังก็คือได้โทเค็นก็จะเสียดาวไปเอ้ยหญิงว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบสนุกแล้วก็เล่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยเกมนะมันจะเป็นไม่รู้ทำไมแต่ว่าแอบเห็นมาหลายบ้านแล้วเกมเนี้ยผู้หญิงอะมักจะเล่นเก่งด้วยนะหญิงว่าเกมอะเวลาเราเปิดมาเล่นใหม่ๆอะจะได้ยินทุกคนพูดเหมือนกันเลยคือว่าแบบหาเมนูไม่เจอหาเมนูไม่เจอเมนูแบบอยู่ตรงไหนเพราะนั้นมันอาจจะมีความแบบต้องใช้เวลาคุ้นเคยสักนิดนึงในการที่จะหาถึงแม้เราจะเล่นคล่องแล้วก็ตามแต่เปิดมาปุ๊บอะมันจะใช้เวลาในการที่แบบแต่ละคนก็จะมีแบบเทคนิคต่างกันว่าแบบบางคนแบบอย่างเงี้ยจะแบบมองหาแล้วก็แบบเอานิ้วแบบจิ้มแล้วก็ปักหมุดเอาไว้แล้วก็แบบ คิดนิดนึงว่าเอ้ยเราจะพับยังไงหมุนทางไหนแล้วก็พับยังไงเพื่อให้เมนูมันแบบโชว์ออกมาในสิ่งแบบเมนูที่เราต้องการซึ่งเนี่ยหญิงว่ามันเป็นแบบสิ่งสนุกในเกมที่แบบตอนแรกคือต้องหาก่อนหาเสร็จแล้วก็แบบนิ้วมันต้องแบบคิดให้ทันอ่ะคือบางทีสมองเรามันไวมากเลยนะมันคิดล่วงหน้าได้แล้วว่าแบบต้องทำยังไงแต่นิ้วเนี่ยนิ้วเราเนี่ยบางทีมันแบบตามมันไม่ทันอ่ะเพราะนั้นแบบเออมันก็จะมีความ balance ตรงเนี้ยว่าเราจะแบบทำยังไงคือบางคนนี่แบบพับออกมาเสร็จนี่คือแบบผ้านี่คือแบบขยุ้ขยี้ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยได้เหรอไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นอีกอันที่น่ารักดีค่ะพูดถึงวัสดุด้วยนะ วัสดุตัวนี้คือมันแบบตัวผ้าเป็นวัสดุที่แบบทำจากเอ่อเหมือนกับผ้าเช็ดแว่นอะซึ่งตรงเนี้ยคือถึงแม้เราจะแบบเล่นแล้วแบบขยำอะหรือว่าเล่นกับเด็กๆคือตรงเนี้ยคือไม่ต้องห่วงเลยอะผ้าแบบคลี่ออกมาก็คือแบบยังแบบไม่ยับเลยแล้วก็ยังยังเล่นได้เหมือนเดิมแล้วก็วัสดุแบบไม่ได้เสียหายง่ายด้วยหญิงว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราสามารถแบบพกไปเล่นกับเด็กๆหรือว่าเล่นกับคุณพ่อคุณแม่อย่างว่าผู้ใหญ่อันเนี้ยมันก็จะเป็นเกมหนึ่งที่เป็นแบบเป็น brain teaser แบบแบบได้ฝึกสมองแบบนึงที่สนุกดีค่ะสำหรับตัวนี้ Fold It หรือชื่อภาษาไทยว่าพับเพียบนั่นเองอ่านะคะก็น่าจะอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนะคะแล้วเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าจะหยิบเกมไหนมาเล่นกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ